ไม่ออกมาหรอ
ออกก็ได้ออกก็ได้
และ อ่ะเดี๋ยวเธอรู้จักคนนี้ไหม
โห
คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
ฮะ
คนนี้ค่ะ
อย่าจับจ้วง
อย่าจับ คนเนี้ย
นี่ เทพบุตรสิ
พี่เอาคืนเลย
<laughs> สวัสดีครับอะไรนะ ให้แยกกัน ให้ผมแยกกันเหรอ อ๋อพี่เขาทำอย่างนี้ อะไรนะฮะ ชิดหน่อย ไม่ได้ผู้จัดการเขานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไหนชิดอีกชิดอีกชิดอีก ไหนชิดหน่อยชิดหน่อย ไม่ได้ลอง
ชิดหน่อยชิดหน่อย
ชิดหน่อยชิดหน่อย
โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
สี่ทุ่มครึ่ง
ยังใช่ไหม มีอีกเพลงหนึ่ง ทันไหมเนี่ยทันเวลาหรือเปล่า ทันใช่ไหม อะไรดูเลย
ฮะ
ดูอะไร
อ๋อเมื่อกี้มือลอยนิดนึง
อ๋อ เพลงต่อไปเป็นเพลงอะไรครับพี่พี
เพลงต่อไปฮะ
เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
เพลงอะไรนะ
เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
บ้าเพลงรักอะไร
เพลงทุกเพลงมันก็เป็นเพลงรักหมดเลย
เดินขึ้นมา
แต่ว่ามันจะเป็นรักมุมไหนเนี่ย ยกเว้นจะร้องเพลงไม่กินเผ็ดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเพลงส่วนใหญ่มันก็เป็นเพลงรัก
หวานไม่ไหว
อะไรฮะ รักฮอนด้ามากพอดี รักฮอนด้าเป็นพิเศษครับ
สวยมาก ซื้อหรือยัง ซื้อลาย Color Culture หรือยัง
ฮะ รักใครอีก
หมดแล้วลูก
รักครอบครัว
เรารักใครอีก
เอาตอบ
รัก ผมรักทุกคนอยู่แล้ว
รักใครอีกรักใครอีก
มาเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับพี่พีเพลงต่อไป
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนาน
ผมบอกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
บอกเลย
เอาบอกเลย
บอกเลย
โอเคปูมาตั้งนาน
โอ้ยผสมผสม
โทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คำเหงาคำว่าว่างเปล่าก็ไม่รู้สะกดยังไง บังเอิญช่วงนี้มีบางคนไม่ต้องคิดถึงไง ก็โปรดเข้าใจคนมีความรักก็เป็นอย่างนี้ คิดถึงก็ต้องมาเลยรักชอบอะไรหาให้เลยรักแต่ฉันก็ไม่เคยเจอคนที่รักฉันได้มากเท่าเธอ ที่เธอจะมือกับฉันทำให้ทุกวันที่มาก็ฟ้า ของเธอและเธอก็เป็นของฉัน เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่คืออะไรที่ฉันต้องการ ได้ที่เธอนั้นได้เป็น ก็จะให้เธอได้รู้ใจ ก็ไม่เคยเราได้รักกันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว เสียใจต้องดีใจเธอจำได้เหมือนวาเลนไทน์ ธรรมดาที่เป็นธรรมดา ก็พยายามลองไม่เจอกอดกันซับซ้อน ยังไงก็หายแค่นี้ก็เป็นโซ ได้ เธอรู้แค่ไหน ต้องใช้ตอนฝันร้ายเมื่อสักวันหนึ่งไม่ตื่นมาเจอ
ตื่นเต้นอ่ะนนท์จะขึ้นแล้ว ไม่ได้เจอนาน
วันนี้เป็นอย่างไรก็จะทิ้งมันเอาไว้แค่ได้เธอ ไม่ยอมกันเธอ
ไปส่งออส แล้วก็
น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่คืออะไรที่ฉันต้องการได้ดีจนมันกลายเป็น ก็จะให้เธอได้รู้ใจ ก็ไม่เคยเราได้รักกันดีเท่าไร รู้งี้เป็นแฟนกันแล้ว Kiss me ตื่นแล้ว เธอ ช็อต tie-in นิดหน่อยนะครับผม ช็อต tie-in นิดหน่อยเพราะว่า มอไซค์ฮอนด้านี่เขาสวยจริงแต่ก็ดังด้วยนะ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกมันไม่ปลอดภัยไง ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยอย่างนี้ไง
ฮะ ซ้อนไปด้วยเปล่า ซ้อนสิเพราะว่าถ้าคนขับกับคนซ้อนเนี่ยถ้าไม่ใส่คนหนึ่งอันไหนโดนปรับเยอะกว่า ทั้งสองอ่ะงั้นอย่าขับเลยไว้เนี่ยมีใบเดียว
จีบกันอยู่นั่นแหละ